ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เอส ยู อาร์ แทรกเตอร์ สกลนครครับนะ สินค้าฝากขายครับหนึ่งรายการนะครับคันนี้เป็น Hino Ranger Hino Ranger นะครับตัวนี้เป็น เป็นร้อยสิบเจ็ดแรงนะร้อยสิบเจ็ดแรงนะครับหัวสวยนะครับ หัวสวยข้างในก็สวยนะครับ อ่าคานหน้าคานหลังเป็น F นะครับคาน F นะ โอ้ตรงนี้อ่ะดูดูดูข้างใน ครับ อ่าข้างในประมาณนี้นะครับ เจ้าของเปิดที่หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับต่อรองนะ อ่ารถอยู่โพนนาแก้วสกลนครครับ นะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับสนใจนะครับ อ่าต้องการจะมาชมสินค้านะครับเบอร์ติดต่อศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สาม แปด สาม หกนะครับทั้งเบอร์มือถือแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับแซสซีสวยครับเครื่องสวยนะ แต่ว่ากระบะ กระบะพอดี เจ้าของรถเอาไปแก่ไม้นะครับนะเอาไปบรรทุกไม้นะครับอ่าก็มี นะ โค้งๆนะครับนะ โค้งๆนะครับเสียรูปนิดหน่อยนะเสียรูปนิดหน่อยนะครับแต่ว่า โดยรวมแล้วก็สวยนะครับนะพื้น ฮะเป็นพื้นเป็นเหล็กนะ พื้นเป็นเหล็กครับพื้นเป็นเหล็กตรงเป็น ตรงเป็นไม้หรือเปล่าตรงเป็นไม้ ตรงเป็นไม้พื้นเป็นเหล็กนะครับนะ แซสซีสวยนะ แซสซีสวยครับนะสวยทั้งเส้นเลยนะครับแบบนี้เลยนะทั้งเส้นเลยครับนี่ นะครับ สวยทั้งเส้นเลยไม่ผุไม่มีดามนะ ไม่ผุไม่ดามนะครับนะ คานหน้าหลังเป็นคาน F ครับผมนะ F หน้า F หลัง รถอยู่พลนาแก้วสกลนครนะครับ ไป ประกอบอาชีพ กระบะห้าเมตรห้าสิบครับเฉพาะกระบะนะครับนะ เฉพาะกระบะห้าเมตรห้าสิบนะครับยาว รถใหญ่ขนเยอะครับนะ ยาวใหญ่ขนได้เยอะ อ่ะมาฝั่งนี้ตรงนี้หน่อย ดูเซตซีอีกนิดนึงนะเนี่ยเซตซีสวยๆแบบนี้เลยนะ F หน้าหลังยางถือว่าโอเคนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับนะ แต่ว่ากระบะเสียรูปนิดหน่อยนะครับพอดี อ่าเอาไปขนไม้นะ เอาไปขนไม้ขนไม้ขนไม้ขนซุงนะครับนะ นี่สวยๆ นะครับ อ้าว นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ครับผม F หน้าหลังกระบะห้าเมตรห้าสิบครับ เครื่องร้อยสิบเจ็ดนะ เครื่องร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ดภาษีภาษี มียอหกเจ็ด โอ้ อ่าอันนี้ให้ไปต่อเองบ่ ให้ไปต่อเองบ่หรือว่าต่อให้ แสนสี่หมื่นเก้าพัน
ดอกก็กี่บาทดอกห้าพันกว่านี่ละ
นะครับ จะต่อให้หรือว่ายังไง จะจะต่อให้หรือว่าให้ให้เอาไปต่อเอง
ได้ ต่อให้ก็ได้ไม่ยาก
โอ้ ต่อให้ครับผม หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันนะครับนะ เปิดไว้นะครับ เจ้าของต่อทะเบียนให้นะครับ ต่อทะเบียนภาษีให้นะครับ อ่ารถสวยๆเลยนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เก็บมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เอส ยู อาร์ แทรกเตอร์ สกลนครนะครับ สวัสดีครับผม
ต้องป้องกัน ไปที่แล้ว